บายดี bye. สุภุทุกคนมาเด็วมาขอ,อกับขออีกแล้วเนาะมาขอกับขออีกแล้วปูเป,ปะเน่สองปูเป,ปะเผ็ดมาดิไซคือเก่านะ่นอะและเมื่อเนี้กะสีพาทุคนมาเห็ดของหวานคือเก่าตัวขนมเผิ่มความบวนคือเก่าเนาะส่วนนี้กะออกจากของขาวมาใส่ของหวานอันขนมที่เราสีพามาเห็ดมันี้คือขนมสันเนาะขนมสนะัน ดอกอันชันอันนี้ก็ไปเอาสูตรเข้ามานอะบวมเป็นคองจะาของดอกแค่ก็อันค้องเทยาสีใสบนยากาเนี่เนาะนี่เขาจะมาบอกบทสนตวงบทสนเหตุอีจังเลยเนาะว่าลืมสื่อตาสั่งอันค้องเท้าสีใสก็มีแป้งเนาะแป้มันับปลังบรี่เขาด้ว แป้งมันกับแป้งเขาเจ้าเนะาะแล้วก็น้ำตาลกะทิตรงเมืองไรอ่ะอันคอยกามี่แยกสูตรเอาสูตรอันนี้ก็คือสูตรเขาค่อยเนาะเป็นย้อนมาเนี่ยของเขาเนะาะจะสิพาทุกคนมาเฮ็ดคิดอยากเนาะ ลอ, ال, ลองมาเห็นลองบึงมันชิเป oh ็นบอความคิดของขอยางจะสิประมาณนี้เนาะอ่าแต่ว่าเบิงว่ามันชิออกมาเป็นแบบใดเนาะแล้วอันดาแรกขออก็ชิเป็นอันตวงแ้งก่อนกรมีอันชวนผสมเองากรมีแ้งมั่นเนาะสามลอยหาชิบกรเนาะแงเขาเจ้าลอยลอยกรม น้ำตาลชีลอยคำเกลือหนึ่งช้อนชาน้ำเปล่า,าช่องรลอยห้าชิปคำกะทิห่าลอยกำน้ำนดนอกอรอกระเจ้นลอยหี่ชิปผ่าคำผ่าแบบอันประกาศแบบคือจังค้นมาเฮ็ดบุญเนาะเออนี่สูตรขอ,อาแค่ดอ,อกอกระเจ้นแหละเจ็ดเองอาดเอง แบบเราคือจากคนมาเห็ดบุญนะไร่างเงีเดี๋ยวขอไปเกลี่ยมคลองก่อนเนาะเดี๋ยวก็มาเบิกบางที่เอาเห็ดกันว่ามันสีออกมาเดี๋ยวจะขอคิดไใบบอเนาะเดี๋ยวก็มาเบิกเนาะอะไรพี่น้องแล้วแล้วพี่น้องอันตัวเกลี่ยวหรือว่ามเมนต์ยังไงโมเมนต์โมเมนต์ละอันช่างโมเมนต์ละยังก้าอาวุธฉีออกมาเป็นแบบไดเนาะลองมาหลุดกันเนาะ หลุเจอกัน,นก็อันนี้แป้งมันเนาะอืมนี่แป้งข้าวเจ้าเนาะแป้งข้าวเจ้ากะลอ,อยกำเนาะกระดูดแดงเนาะเนึเภาพตัวงั้เนาะอันนี้ก็คือจังคอยบอกเลยเปนนนนนนน็น้องแป้งมันซ้ำลอยกำน้ำตาลชีลอยกำเนาะ ดอกอัญชันแหงอันนี้ยังอันายุท่านแหงเก็บมาวางเสานี่เนาะแล้วก็กะทิเนาะส่วนประชมภากันแล้วเลยส่วนติดคลองเท้าสีใสเห็ดกันแล้วเนาะกะสิพาทุกคนไปเห็ดล่องเบิงเนาะมาเขาจะออกมาเป็นหน้าตาแบบใดหนุนเชกันเนาะชิได้กินคองดีอยู่บ้องคนนี้เนาะบองเบิงไปเบิ่งวิธีเท้าเห็ดเลยเนาะ ขันละขันตอนแรงเขากะมาตรมเอาหนามเอาตรมเอาหนามลงอันชันเนาะตรมเอาชีมาใส่หนามลงไปหลอดกดกำทุกบาลเลยเนาะเอาดอกอันชันลงไปเขี่ยให้หนามมันออกเนาะตัวข้าวเจ้าชีมันใส่

ดอกกรนะเจนอ่ะคือประมาณนี้เนาะซีประมาณนี้เน,นาะดอกกระเจนแล้วกนมาเห็ดน,น้ำเชื่อมต่อเลยเนาะพี่น้องอีกแบ,บ้ยแต่ปัญหาคือไม่เห็นน้ำเชื่อมนี่เนาะน้ำเชือ่อมน้ำเชือ่อมน้ำเชือเช่อมมากกว่าเห็นอะบุกซะ ีก็จริงก็มีเสี่งยงกันเป็นหน่อยเนาะใส่หมอเดียวกันเด้่ยเสี่ยมันใช้เกลือนัอ่นน้ะพี่น้องเลื่อมบอกเกลือหนึ่งช้อนชาก็ใส่ประมาณนี้เนะาะเกลือเกลือลงไปให้มันนัวเกลือแล้วเาก็ปิดปิดหม้อเลยเด้อก็บอกแม่เอาปิดหม้อแล้วก็ใส่น้ำตาลเนาะเอาปิดหมอด้อใส่น้ำตาลนะไม่ใช่ละลาย ก็บอกมากจ้ะน้ำมันห่ออยู่ละลายอืมนมันละลายด้วยหรอกระ่ะจะเปืนนะบะกลืนมันละลายด้กนให้น้ำตาลละลายเนาะเป็นเชื้อเน้ำเชืน้ำตาลชีลอยตกลเนาะหนักปาหนักมันเท่าก็หลักๆคกรัม เนอดียบเลยต้อกไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปแล้วเน่ตองประชมแป้งขั้นตอนต่อไปเข้ากัไมาปรมแป่งเนาะท้งประชมเพือนมีแต่สีแดงเราไม่มชสีขาว ข้วาวเปลงลงไปเนาะแปลงข้าวเจา้าโกแมนแปลงมันแปลงมันโอ้ยแบบนี้แบบเปลงมันเนาะสามร้อยสิบกรัมลงไปเนาะค่ะแปลงข้าวเจา้าหนึ่งร้อยกรัมข้าก็คนเนาะคนแปล่งมาสอากันเนาะ คนแป่งให้มันเข้ากันเนาะมาประมาณนี้เลาก็ใส่กะทิลงไปมันคกะทิใส่น้ำกะท,ทิลงไป,ไปเลยคนเนาะคนมันเ้ากันอู้ป่องป่อง หาลอยกมเนะาะพอีกล่องละหาลอยกมพอดีเลยหาลอยกมพอดีคนคนมาเขาก็แปลงเลยเนาะตเนี่ยมาเบิ้งต้นขอย คนเดาน้อตรงนี้อืดนๆจุสี่ด้ายะมั้งเนาะแล้มีอนไรนเนาะฮอเขาเอาหนามมันนี้ลุกไปเลยดีเนาะ เขาว่าถามันเย็นก่อนตอนนี้มันยังพิจนรายเย็นเดี๋ยวขอไปใส่ตัวเย็นแป๊บหนึ่งะพี่นะเดี๋ยวกลับมาลนั่งหน้าพากลัไปใส่ตัวเย็นกะเย็นแล้วเนาะอ่ะาใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย เมล้อ้าวมืกี้กล่องมันหลุดพีไป้องโอ้เสียลงเสียลงนาะใส่ดังเสื่อมอลงไปเลยต้นมาเ่ากันเอาอากันเดียวเร้อฮะสไแบ่งเนาะโอเคเข้าตัวอันตัวคนะ อัลนก้กรอนอ้ากอะไ้เนี่ยกรองมาแลนะ้วเนาะเ็าไปสิกรองเป็นเป็นสองส่วนเนาะกรองไปคีบปุ่นให้เป่งให้อะไรมันนะ้งเนาะประมาณนี้ประมาณเ่าที่ใส่ซีอันหนึ่งเลยเนาะใส่ซีอันหนึ่งตัวใส่คุคุคน ก็สนซีขึ้นเน้อเใี้ไวก่อนด้อยจุดสอ เ๋ยวแล้ว hmm. พี่น้องกองเร็วเๆๆวกองรวขนาดนี้แม่งสอดอยู่ดิหมดไหมเรียบ้อยอะไรมาสองถวยเนาะเอาเพียรไปสองถวยเนาะ หมดไมพี่น้องวงไวเมั่อกี้หมดจุดนะก็ใส่นามดอกอัญชันเลยใส่นามดอกอัญชันถ้วหนึ่งเนาะใส่ถ้วยนี้ใส่ไปประมาณนี้เนาะมใส่ไปเลยอะไรพินจัาเนาะน่อะไรกินเข็มเห็ดมันเข็มเนาะใส่ลงไปไม่เข็ม ออกมาซีหมวกเบบไปกคุณนั่งหมวกมราก็ใส่อีกนั่งหมวกก็ใส่อีกนาะอออไปซี้ป่าได้ไหมเนาะป่ามึนบ่กไงแดูนี ไม่เจียมเลยอะเหตดผลจูดตลอดได้ผล่ำตรงสูตรเถอะเลยไปเรื่อยๆทอไรกันบ้องอาชได้ซีประมาณนี้เนาะก็มันจุมันอาจจะออกมงม่วงจะมี สี้หมองก็สีขาวเนาะอากาศที่ไปเห็ดขั้นตอนต่อไปมันจะคือขั้นตอนหนึ่งเนาะแยกเขาแยเาเากเตร <c oughs> าาเียมคล้องกันไปขึ้นเอาะอะพี่เนาะอากาศเรียมซึ่งเนาะซึ่งกับถาดไม่นี้เพราใช้ถาดอัน,น,นเนาะใช้แอนถาดอันนี้แหล <laughs> ะประตูอกหน่อยเลยเนาะพี่น้องมันเป็นซาเตเลสเนาะ ลองเบอง,งน์นอร์จิออกมาเป็นจังไนละกะใส่น้ำมันพืชเนาะห้องไว้ก่อนหอหมดนี่ก็ได้ไรกินห่อน้ำมันกะเอาอนหรูปบุเนาะกระดาษเช็ดจุก็ได้ยังก็ได้เนาะมันจะสะอาดนี่มันจะสะอาดนะเนาะบุานไปเลย กันบ่ใหายมันติดถาดกะกันบ่ใหายขนมเอาติดถาดก็บอกมาตายแล้วอ่าเรียบร้อยนะคะส่วนผ้าหมอกอะ่ะเหตดแบบก็หายใจผ้าขาผ้าขาวบางเนาะเด็กอกยบ่มีเขาเลย เอาปลาชมพูเนาะเอ่อไห้ปิดผ้าหมอไว้จปงซีิเขาให้ปิดไว้เพื่อบ่ให้น้ำมันหยดลงเส่ขนมเนาะขนมนม,นนมันสิบ่งามนะน่าาจะยมหยอดกันเลยแล้วลพี่น้องคอยยอดลงไปแล้วเนาะงสองสันก็ลองยอดลงเบิ่งแล้วสองสันต์ก็จะออกมาเป็นหน้าตาเียเนาะ อันกระเซาชีหมอกกระชขาเนาะสระชีขาแมาก้กระชีบอ่ะแม้กระชีกระกับสีเนาะเขาออกสีนี้เนาะบอกเขาใส่สีหมวกหลายโพดเนาะอันเขาว่าให้หยอดสองทำกันเนาะสองสปี่กับสองสปี่สองคนสองต่อนกับสองตอน,อ,อ,นอ่ะเขาชีร่อหยอดเนาะตอนนี้อันนี้มันก็แข็งแล้วหยอดสีหมวกได้พี่น,น้องเลย สีมองกว่าก็จะออกมาเป็นหน้าตาทีอะไรบุกชมกับสีขาววะสีประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวหัวสียอดเพราะว่ามันใช้เวลาประมาณชิบนาทีชิบนาทีพะวัดซึ่งค่อยหน่อยเนาะเดี๋ยวเ้ายอดให้มันอันนั้นได้เรียบร้อยเ้าจังมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเย็นแล้วจังมาเบ่งกันเลยโอ้ยแล้วทุกคนเด็ดแต่เที่ยงจนหอดคำเนาะตาดูหน่อยสิอ่เราจะลองมาตา

เลียบร้อยอันน่ะมันจะได้คืออยู่บ่สไอชิลองมาแกงเลยนะมันสั่นเราต้องแกงง่ายเขาว่าได้อยู่ได้ยู่ได้อยูชิร์แตกตาหนึงน่งเนาะ คลิปนี้ก็เบิดเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปเฮ็ดขนมสันเฮาก็ถือว่าสัมเร็จเนาะได้ออกมาแบบนี้เนาะก็คือว่าโอเคกาก่็สิไปก็สิลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผู้เป็นเพื่อนมาในสายเลยนพี่น้องสำหรับผู้ใด้แหวนไปเห็นก้ะลองเพจลิปลองเบิ่งเนาะเพื่อที่ประสบความสัมเร็จคือข้อย เลุมตหลายกแจได้พเด้อแเราคิดนี่ก็ว่จำยีนอนกว่าว่า,ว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 า